วิธีเนรมิตความรักที่ดี EP ที่ 4 EP สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เมื่อคุณเจอเป้าหมาย หรือคนที่คุณพอใจ คนที่คุณสนใจแล้วเนี่ยนะคะ และเน้นนะคะว่า และเขาก็ต้องแสดงออกว่าสนใจคุณด้วย เมื่อได้อย่างนี้แล้ว คุณจะต้องทำแบบไหน คุณจะต้องแสดงออกถึงการที่คุณจะให้เวลา แล้วก็ให้พื้นที่กับเขา ให้เวลาของคุณ แล้วก็ให้พื้นที่กับเขาที่จะทำความรู้จักกันอย่างมีชั้นเชิง นั่นก็ต้องประกอบไปด้วย ข้อแรกที่ครูให้ไปแล้วนะ ไปย้อนดู EP ที่ผ่านมาสำคัญมากนั่นก็คือคุณจะต้องมีทักษะในการสื่อสารอย่างดีเยี่ยมถูกไหมคะ มันจะมาใช้ในข้อนี้ เมื่อคุณพบเจอเขาแล้ว คุณจะต้องมีการสื่อสารกับเขาอย่างตรงไปตรงมา ชัดเจน ตรงประเด็นนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ในสิ่งที่เขาคิด แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน รู้ในสิ่งที่เขาคิด รู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนอย่างไรนะคะ แชร์โมเมนต์และประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ตรงนี้แหละ เพราะเมื่อคุณฝึกใน 5 ข้อที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะคะ มาถึงข้อ 6 เนี่ย เมื่อคุณได้เขาจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะมีความรักที่คุณสามารถที่จะ control และควบคุมมันได้ คุณจะ flow มันได้ เพราะคุณมีทักษะในการสื่อสาร ในการแสดงออก ในการมุมมองชีวิต ในการเชื่อมความสัมพันธ์ คุณมีของคุณอยู่แล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นกับคนรอบตัวคุณ คุณยังสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับเขาได้จาก 5 ข้อที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นกับแค่คนคนเดียว มันจะง่ายมากที่คุณจะสื่อสาร ให้ชัดเจนตรงไปตรงมา และแสดงออกถึงความต้องการที่ตรงกัน เพียงเท่านี้ล่ะค่ะ คุณก็จะสามารถเนรมิตความรักได้อย่างเพียงปลายนิ้วที่คุณเนี้ยเลยแค่นี้เอง เป็นวิธีการที่ไม่ยากเกินไปนะคะ ใครๆก็ทำได้ และครูมั่นใจว่าคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว จะสามารถเนรมิตความรักได้อย่างใจของคุณค่ะ